เกิดขึ้นน่ะ อีตาเป็ดต้องหาทนายไปประกันตัว จริงไหมข้อหานี้มันต้องได้ประกันตัวนี่ ไม่ใช่หมิ่นประมาท ไม่ได้จับทันทีหมิ่นประมาทอ่ะ อันนี้มันข้อหาลักทรัพย์โจรน่ะจับโจร จริงไหม เป็ดอีเหลืองผู้รู้กฎหมาย ถ้าจับปุ๊บเนี่ยมันต้องไปประกันที่ไหน ที่ศาลศาลอยู่ไหนมุกนู่นไกลเป็น100 กิโลมันจะทำเรื่องทันไหม ความโชคดีของ อีตับเป็ดเมื่อวานนี้นะความโชคดีคือยายไปด้วย ยายไปด้วย ในเมื่อเจ้าหน้าที่เขาพูดมาเขาเสนอแบบนั้นเขาขอร้องไอ้ไหลแล้วเขาคุยกันว่า ขอให้ลงบันทึกประจำวันเพื่อรอการ แจ้งความอ่ะดำเนินคดีอ่ะ เขาจะขอคุยกับ อีตาเป็ดก่อนเนี่ย แบบนี้แบบนี้แบบนี้ไอ้ไหลมันก็ยอมแม่มันก็บอกเอาอย่างนั้นแหละก็ไม่ได้อยากให้เรื่องอะไรมากมาย มันก็เลยกลายเป็นลงบันทึกประจำวันเพื่อรอ แจ้งความดำเนินคดีเขาขอไว้ไง มึงควรดีใจกับลูกมึง รู้ไงว่า ถ้าแจ้งความปุ๊บมันต้องออกมาแล้วก็ มันมีการจับกุมแน่นอนมันต้องได้ ใส่กำไรเงินน่ะกำไรสแตนอะไรอ่ะ สแตนเลสอ่ะ มันต้องได้กินข้าวกล่อง เรื่องมันยุ่งยาก เขาขอไว้ ไม่ใช่ว่าไอ้ไหลมันโอ้ยอมหรอก ทั้งแม่ด้วย ยายไปด้วยถ้าไปกับกูน่ะกูยุเลย ไม่ต้องยอมยอมมันทำไมขนาดมันยังฟ้องตรงเลย แจ้งความไปเลยถ้าแจ้งความปุ๊บมันก็ต้องออกมาเลยสิ เจ้าหน้าที่เขาต้องออกมาเนี่ยรู้จักไหมคนคนนี้ จับเลย ประกันได้ไม่ได้นู่นค่ะ มันอยู่ที่ตัวคุณมันอยู่ที่ตัวคุณค่ะหาทนาย มีทนายไหม ยื่นประกันตัวหลักทรัพย์ ในช่วงเวลา ช่วงบ่ายทันไหม ก็อยากถามเป็ดอีเหลืองเหมือนกันว่า ทันไหมณเหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นแล้วณเหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นแล้วไงเป็ดอีเหลือง ไม่ใช่ว่า โอ้เอ๊ะมัน ประจวบเหมาะที่จะไป แจ้งความวันศุกร์นะ มันมีเหตุและผลไง จริงไหมตับเป็ด แล้วที่สำคัญนะเป็ดอีเหลือง มึงบอกว่าโอ้ยายเนี่ย ยายรู้อยู่แก่ใจเหรอ ก็เพราะยายรู้อยู่แก่ใจไง ว่าแพะขาย แพะเนี่ยขาย แต่มึงไม่เอาเงินมาให้ มึงขายแพะแล้วมึงไม่เอาเงินมาให้ ตามที่ตกลงกันไว้ ตามที่ตกลงกันไว้ว่า แพะเนี่ย ขาย แต่คนซื้อเนี่ยไม่มีเงินสด ไม่มีเงินอยู่ในมือ ก็ตกลงกันไว้ว่า ถ้าขายได้ก็เอาเงินมาให้ หรือไม่งั้นก็ถ้ามีเงินแล้วค่อยเอาเงินมาจ่ายค่อยเอาเงินมาให้ แต่วันเวลามันผ่านไป วันเวลาผ่านไปความโกงมันก็เกิดขึ้นไง โกงไงอีตาเป็ดโกง โกงอะไร โกงไม่อยากให้เงินไอ้ไหลไง โกงไม่อยากจ่ายอ่ะ ไม่อยากจ่ายเงินค่าแพะมัน ก็บอกว่ามันฝากเอามาฝากเลี้ยง มันเอามาฝากเลี้ยง แต่การฝากเลี้ยงของที่มึงพูดอ่ะ การฝากเลี้ยงที่มึงบอกว่าไอ้ไหลเอามาฝากเลี้ยง มึงดันไปขายของมันไง มึงดันไปขาย จริงไหมที่กูพูดเนี่ย ถึงแม้ว่ามึงจะบอกว่ามันเอาไปฝากเลี้ยง มันไม่จ่ายค่านู่นค่านี่ แต่ที่สำคัญคือ มึงขโมยของมันขาย มึงแอบขายของมัน แล้วมึงไม่บอกไงว่า เนี่ย มึงไปบอกว่าขายแล้วเยาะเย้ยมันอีกไง ขายแล้วไม่เอาเงินมาให้มัน ถ้ามึงไม่อยากโกงมันนะ ขายตัวเท่าไหร่ มึงต้องเอามาชี้แจงสิ เพราะว่ามึงไม่จ่ายค่าหัวอาหารค่านู่นค่านี่ อันนี้มึงเอาไปเยาะเย้ยมัน มึงบอกว่า โอ้กูขายแล้ว เนี่ยแพะมึง แพะมึง มึงไม่มาเอาสักที เนี่ยไง เพราะยายรู้อยู่แก่ใจว่าขาย ไม่ได้ฝากเลี้ยง จริงไหม เป็ดอีเหลือง จริงไหมอีตาเป็ด มึงก็รู้อยู่แก่ใจ มึงก็รู้อยู่แก่ใจ เหมือนเงินน่ะ ที่บอกว่าไอ้ไหลไม่ใช้หนี้ ไอ้ไหลไม่ใช้หนี้ อีตาเป็ดก็รู้อยู่แก่ใจว่า ไอ้ไหลมันให้ยายเอาเงินไปใช้หนี้ให้มึงแล้ว แต่มึงไม่เอา มึงเสือกไม่เอา แล้วเพื่ออะไรอ่ะ เพื่อที่มึงบอกว่ามึงจะได้เอามาทำคอนเทนต์ต่อว่า ไอ้ไหลเนี่ยเป็นหนี้ไม่ใช้ ทั้งๆที่มึงรู้อยู่แก่ใจว่า ไอ้ไหลให้แม่เอามาใช้หนี้แล้ว แต่มึงไม่เอาเอง จริงไหม ในหลายๆเรื่องหลายๆอย่าง แม้แต่กล้อง ไอ้ไหลเอามาช่วยมึง มึงก็บอกว่า มึงอยากขนขึ้นมาเอง ช่วยไม่ได้ จริงไหม มึงรู้อยู่แก่ใจทุกอย่าง แล้วมาบอกว่าโอ๊ยยายรู้อยู่แก่ใจว่า อีตาเป็ดเนี่ยไม่ได้โกงไม่ได้โกง จริงเหรอตาเป็ด จริงเหรอ แล้วเป็ดอีเหลืองควรรู้ไว้นะ ข้อหาที่ไอ้ไหลไปแจ้งความนะ มันมีอัตราโทษยังไง มึงควรรู้สิ มึงแนะนำกฎหมายให้คนโน้นคนนี้ มึงควรรู้สิว่าอัตราโทษของ ข้อหาที่ไอ้ไหลไปแจ้งอ่ะมันคืออะไร มันหนักหรือมันเบาแค่ไหน จริงไหม ตาเป็ดไม่งั้นมึงจะร้องไห้เหรอ โอ้ย มันมี เศษบางๆกั้นระหว่างความรู้สึกนะมัน มึงเพิ่งนึกได้เหรอ แล้วทีมึง อนุญาตขีดเส้นใต้ให้เป็ดอีเหลืองมาด่าแม่ล่ะ มึงไม่นึกเหรอ มึงคิดบ้างไหม การใส่ร้ายแม่ตัวเองใส่ร้ายพ่อตัวเอง เนี่ยพ่อเนี่ยกระทืบแม่ กระทืบแบบนั้นแบบนี้พ่อเนี่ย ไปมีเมียน้อยไปเท่าหัวมึงชอบเหรอ มึงรู้สึกบ้างไหมล่ะ กูถึงบอกว่าถ้ามึงหยุด มึงไม่พูดมึงไม่ให้เป็ดอีเหลืองมึงไม่ให้สมุนมึงพูดถึงพ่อถึงแม่ถึงวงตระกูล กูจะไม่มีอะไรพูดเลย กูเคยบอกหลายครั้งแล้ว แล้วมึงบอกว่ามึงเนี่ย ไม่ได้มีปัญหากับกูไม่ได้มาด่ากูแล้วกูเนี่ยไปด่ามึงอย่างเดียว โอ้ยกูบอกมึงหลายครั้งแล้วอีสัตว์ กูบอกมึงหลายครั้งแล้วว่าอย่าเอาพ่อเอาแม่มาล้อเล่น ถ้ามึงไม่เชื่อ กูก็จะทำให้มึงไปเรื่อยๆแบบนี้แหละกูจะว่าให้มึงไปเรื่อยๆเพราะมึงก็ส่งข้อมูลให้เขาด่าพ่อด่าแม่แบบนี้เรื่อยๆจริงไหม ไม่งั้นคนพวกนั้นไม่รู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ละวันแต่ละวัน ไม่มีทางรู้ จริงไหมไม่งั้นเป็ดอีเหลืองมันจะรู้เหรอว่า พ่อแม่ทะเลาะกัน มันถึงได้เอามาพูดคลิปแล้วคลิปเล่ากี่คลิป กูเชื่อเลยนะว่าถ้าเป็นมึงมึงจะไม่รอมึงจะไม่ลงบันทึกประจำวันเพื่อรอไอ้ แจ้งความหรอก กูเชื่อได้เลยมึงไม่ได้อยากสั่งสอนใครเลย มึงแค่อยากเอาชนะ ถ้าเป็นมึงน่ะ ไอ้ไหลได้นอนคุกแล้ว จริงไหมที่กูพูดเนี่ย ถ้าเป็นมึงนะมึงแจ้งเมื่อวานนี้นะมึงจะแจ้งความดำเนินคดีไอ้ไหลทันทีเลย มึงไม่รอลงบันทึกประจำวันเพื่อ แจ้งไอ้รอแจ้งความหรอก มึงไม่ยอมหรอก กูถึงบอกว่าไอ้ไหลเนี่ยมันโคตรใจดีกับมึงเลยมึงควรรู้ ความใจดีของไอ้ไหลอ่ะมึงคิดบ้าง และที่สำคัญนะ แม่ไปด้วยเฉยๆถ้าไอ้ไหลไปกับกูนะกูไม่ยอมหรอก กูจะบอกให้มันแจ้งความเลย ให้มึงรู้ว่าข้าวกล่องบ้านสันแว้น่ะ มันอร่อยไหมกูอยากจะถามว่าข้าวกล่องบ้านสันแว้มันจะอร่อยไหม